เสียงพิมพ์ที่ดังจากแป้นพิมพ์ที่ปิดเครื่อง ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในดึกสงัด เด็กหนุ่มชื่อเกียร์มักชอบทำรายงานดึกๆ เขาปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกครั้งก่อนนอน แต่คืนนั้นหลังปิดเครื่อง เขากลับได้ยินเสียงแป้นพิมพ์ดังตึกตึกราวกับมีใครกำลังพิมพ์งานอยู่ เกียร์ใจเต้นแรง พยายามไม่สนใจ แต่เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เขาตัดสินใจเปิดไฟ พบแป้นพิมพ์กำลังกดเองทีละตัว อักษรที่ปรากฏบนหน้าจอมืดสนิทคือประโยคว่า อย่าหยุดพิมพ์ ไม่งั้นเจ้าจะหายไป เกียร์ตกใจจนวิ่งหนีออกจากห้อง ทิ้งแป้นพิมพ์ไว้ข้างหลัง เช้าวันต่อมาไม่มีใครพบเขาอีกเลย มีเพียงแป้นพิมพ์ที่ยังส่งเสียงก้องอยู่ทุกคืน ข้อคิด บางครั้ง ความทะเยอทะยานที่ไร้การหยุดพัก อาจกลายเป็นพันธนาการที่กลืนกินชีวิต